อาบน้ำ <laughs> สบายตัวพี่น้อง โอ้ย มาพักผ่อนปานว่ามา holiday โลดพี่น้อง <laughs> น้องกะไปทำงานบ่โทรเช็คเอื้อยเด้ ไว้วางใจเอื้อยเชื่อใจ เขาก็ฮู้เฮาอยู่แล้วนะว่าเชื่อใจได้พี่น้องค่ะ เฮ้ย ว่าจะออกไปเดินเล่นแถวนี้แล้วก็จะไปเบิ่งมีห้างอีหยังสิบ่เพื่อไปซื้อกับข้าวอีหยังสิ แม่ต่ายคิดว่าพรุ่งนี้แม่ต่ายจะกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้องก็บอกอยู่ว่ามื้อเจ้าจังกลับก็ได้เพราะว่าข่อยก็บ่ได้อยู่บ้านอยู่แล้วมื้อนี้จังซี้ หนูเลยว่าเอ้ยเริ่มแรกคิดว่าสิกลับบ้านตอนค่ำหรือว่าจะไปพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าหรือว่ายังไงสงสัยคงจะไปพรุ่งนี้เช้าอ่ะพี่น้องคะมื้ออื่นจังไปมื้อจังกลับบ้านพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับบ้านกับลูก อาจจะนอนที่นี่ก็ยังคิดอยู่บ่ยากดอก เพราะว่าบ้านก็เป็นบ้านน้องเนาะจ้ะเนาะแล้วก็บ่ได้มีอิหยังคิดเคืองกันอิหยังซี้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วกุญจงกุญแจเฮาก็มีเฮาดูแลรักษาไว้ให้กันและกันนะพี่น้องค่ะแล้วก็ดูแลรักษากันกันและกันตามที่แม่ต่ายเคยพูดเนาะจ้ะ <coughs> โอเคค่ะพี่น้องอันว่ามาพักผ่อนบ้านหลังที่สองของเจ้าของเอารถพี่น้องค่ะ <laughs> น้องก็อนุญาตให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนบ้านเจ้าของว่าซั่นดูแลกันค่ะฮ้อนสงสัยคงจะได้ออกไปเดินเล่นออกไปเดินเล่นจักหน่อย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แม่ไตมาคนเดียวกับลูกเนาะจ้ะมาเองด้วยจ้ะโอเคค่ะแล้วค่อยเจอกัน Hej, har ni duschat?
Hej. Ja.
Aha, var det skönt?
Ja.
Ja. Hur känns det då?
Bra.
Ja.
Mysigt.
Det är mysigt då? Ja. เย็นสบายไหมลูก
Ja.
อ๋อออกไปเดินเล่นค่ะ เอากุญแจมานำเดี๋ยวจะเข้าบ้านบ่ได้ทั้งบ้านน้องทั้งบ้านเจ้าของ <laughs> มีสองบ้านเป็นจั่งซี้พี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้ก็3 ทุ่ม ออกมาเดินเล่นว่าอยู่บ้านน้องเขาบ่มีอินเทอร์เน็ตจ้ะพี่น้อง แม่ต่ายก็ใช้อินเทอร์เน็ตในมือถือ ไว้ถ้าเปิดเบิ่งอิหยังก็หนังการ์ตูนให้ลูกเนาะจ้ะ แล้วบัดทีนี้ เด็กน้อยก็ <laughs> ว่าแม่เราสินอนอยู่นี่อีหลีบ่เด็กน้อยก็บ่เคยไปนอนบ้านหลังอื่นเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ว่าแต่เด็กน้อยแม่ต่ายคือกันเนาะจ้ะแล้วก็มัน เรา หนูบ่ไปนอนบ้านผู้อื่นน่ะพี่น้องค่ะ เนาะจ้ะ แล้วก็ <laughs> เขาเรียกว่าหยังบ่ได้แบบเตรียมตัวอิหยังแต่ก็แบบว่ารู้แต่ว่าหม้องนี้มีหม้องอาบน้ำอิหยังจั่งซี้นะ มีหม้องอาบน้ำมีห้องน้ำมีห้องครัวจั่งซี้นะ ว่า เปลี่ยนชุดให้เด็กน้อย ว่าตอนค่ำเดี๋ยวจะกลับ พอดีเด็กน้อยเริ่มง่วงนอนได้บัดนี้สิแบกลูกขึ้นรถเมล์ ตอนค่ำอีกบัดนี้ ก็เลยว่าเออ เดี๋ยวสิพาลูกนอนอยู่นี่ ก็เลยโทรหาน้องน้องบอกว่าโอ๊ยเจ้าก็นอนเถอะแม่ว่าซั่น ข้อยบ่ได้อยู่เรือนเดะมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งซี้ว่าเขาอยู่ภาคใต้เขาก็ต้อง เขาไปภาคใต้แล้วเขาก็ต้องนอนอยู่ภาคใต้พร้อมจั่งซี้ว่าเขาจะเข้ามาสต็อกโฮล์มอีกเนาะจ้ะ ประมาณนั้น <coughs> โอ้ย เดินเล่นจ้ะพี่น้อง เฮ้ยลูก
Hej.
<laughs> เฮ้ยลูก
Hej, hej.
<laughs> Område แถว เขาเรียกว่าหยัง område แถวนี้อะพี่น้อง
Område.
เขา lugn och ro เขาบ่มีการส่งเสียงดังแหม เอาสิกลับบ้านจั่งใดดอกเนาะ
Och vi ska gå och handla.
<laughs> ผู้หนึ่งมึงสิไป เยอะ
Jag vill gå hem.
<laughs> ลีนาอยากกลับ บ้าน
Vi ska gå och handla.
นางคิดถึง นางคิดถึง
Jag vill gå hem, jag vill gå hem, jag vill gå hem.
บ้าน <laughs> ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยค่ะ มาแมลีน่า Kom ลูก เดี๋ยว
Men titta som är mer svamp. Okej. Titta som är mer som är lekplatsen. Nej. Svamp.
ล็อกสองกุญแจคุณได้พี่น้อง สองสามกุญแจ โอเคลูกลิน โอ้ โอเคค่ะ ส่วนนี้แม่ต่ายเอามาจากบ้านเนาะจ้ะเพื่อเอามาให้เด็กๆกินที่นี่เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พกพาพร้อมยังไม่แกะถุงอะไรเนาะจ้ะเราก็เซฟไว้ แล้วก็เพิ่งลงไปซื้อ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซื้อแฮมกับขนมปังเนาะจ้ะมาไว้กินอาหารเช้าก่อนจะ กลับบ้านพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ แถวนี้เงียบมากพี่น้อง คือแบบว่า2 ทุ่มนี่ต้องแบบเงียบแล้วอย่างประมาณนี้แต่ตอนนี้พี่น้องคะ3 ทุ่มแล้วเด้ แม่ต่ายออกจากนี่ไปก็3 ทุ่มเนาะไปเดินเล่นข้างนอกไปสำรวจนิดๆหน่อยๆเป็นยังไงจังซี่เนาะจ้ะเนาะ เงียบแถวนี้ ชอบพี่น้อง สงบเขาพากันเคารพ ข้างบ้านกันจังซี่นะบ่ส่งเสียงดังอิหยังจังซี่ <laughs> จักเด็กน้อยสินอนได้บ่บุส่วนลีน่าว่าอยากกลับบ้านว่าซั่น บ่คุ้นเคยไปไสมาไสเนาะจ้ะแบบว่าไปนอนพักค้างจังซี่เนาะจ้ะเนาะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็อ๋อเด็กเด็กก็คือเด็กบ่ว่าแต่เด็กละแม่ต่ายก็คือกันเนาะจ้ะ เฮา <laughs> บ่ได้ไปนอนค้างไสโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ บ๊ายบายค่ะดึกแล้วบ๊ายบาย
Och mamma.
อืม อ๋อ
Kan du bli? Hej.
เฮ้ย ไปนอนไหมลูก
Jag älskar dig.
Jag älskar dig. บ่กล้านอนได้บัดนี้สิพานอนเด็กน้อยบ่อยากนอนได้บัดนี้ คิดฮอดเตียงเจ้าของว่าซั่น คิดฮอดบ้าน <laughs> อ๋อ Godnatt.
Godnatt.
พรุ่งนี้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.